กูไปกับตันอเมริกา
อุ้ยร้องใหญ่เลย
<laughs> แค่วิ่ง
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยนี่มันอาเจ๊อะไรนะ
อะไรอะ ไอ้นี่เหรอ
เออชื่ออะไรนะ
คนเล็กมันเทวดาเหรอ
เออ
เฮ้ย
Black Stage โอ้โห
ว้าว ว้าว เฮ้ยมันวังเวงจังวะ
โอ้โหโคตรล็อกโคตรล็อก
เฮ้ยเสียงเพลงไม่ออกวะ
Oh, this symbol is like a shield.
โอ้ย
I'm the symbol superhero.
Why didn't I get a shield?
You got the greatest weapon of all.
เฮ้ย
เรียบร้อยตก
Voice.
เฮ้ย
Oh, I'd trade it any time.
โอ้ย
Your voice is powerful, May.
หาเหรอ
เฮ้ยยังไม่ ถึงอ่ะ
Never forget.
กดได้ดูดิกดชิป
เนี่ย
ปาใส่แม่งเลย
ไป ลาลา
อ้อ เฮ้ยมึงต้องผลักแล้วบอส ว้า ไม่ไม่ ไม่
เออ
เฮ้ยเท่ว่ะ
Open sesame!
ยอดไปเลย
Nice one.
ชาร์จไว้ก่อนเลยชาร์จไว้ก่อนเลย
อยากร้องเพลงเฉย
เออ
หมดหมดหมดลมหมดลม หมดลม
อะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย
เดินมาได้แล้วโอ้ยเหี้ยไม่มีพลังว่ะ
เออโคตรเจ๋งอ่ะ
สลาวสลาว
เอาดิเอาดิเอาดิ
Those CDs look a bit.
โอ้
เออ
โห เฮ้ยบอส
เสียงหมดเสียงหมด ตามไปติดๆเลยนะตามไปติดๆเลยนะ
เออ
ติดๆเลยนะโอ้ โอ้โห โห
เออ
โห โห โอ้โห
เสียงอย่างเพราะ
ชอบ ชอบฟัง
เฮ้ยไมโครโฟนป่ะ อ่ะกูอยู่ตรงนี้เหรอ ว้าว
เอาแล้วกลัว
อ่า อ่า
โอ้ยยูฮู
เออเออ
ลืม
เออ
โอ้โห
<chuckles>
โอ้โห พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย โอ้โห วู้ฮู้
ว้าว เฮ้ยเฮ้ย
วู้ฮู้
เอ อ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องกดอะไร
ตามมึงแล้ววิหาเอ้ย
กูเหรอ
เออ
มึงทำอะไรวะต้องทุบมันเหรอ
มึงก็ปาแผ่นมึงก็ปาแผ่นตีฉาบอะไรของมึงไปทีนั่นน่ะบนนั้นน่ะ วู้ เนี่ยเอาเร็ว
วุบ ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เดี๋ยวเอานี่
หยอดเหรียญเหรอ
ใส่เหรียญใส่เหรียญ
อ่ะ
ต้องใส่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยเอา
เฮ้ย เอาจานเอาชิบหาย
เฮ้ยเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้
เอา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 
เออ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โหโคตรแจ๊ดว่ะ
Wow. I wish my grandpa could see us now.
จึง จึง
เฮ้ยเฮ้ย
จึง
He'd love it.
จึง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 
Or hate it.
<chuckles>
จึงจึงดึงดึงจึงจึง
He always told me to be careful.
วู้ฮู้
The love of his life. Second to Grandma.
เฮ้ยมีดนตรีต้องมีเสียงเอ้ยเอ้ยทำอะไรอะพี่
They were the sweetest
เฮ้ย
I miss him. Grandpa, you can hear me?
สแครนสแครน
Ruin it.
สแครน
อ๋อนี่เหรอ
เออ
โอ้
<chuckles>
โหเสียงมันได้เสียงมันได้
เย้
เฮ้ยโคตรเข้าอ่ะ
เออเฮ้ยเอาว่ะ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 
เอ้ยอันนี้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
เอา
อันนี้เหรออ้าวอ๋อมึงไปรอมึงไปรอไปรอ เอา
อ๋อ อ่ะ ว้าว
โอเค
Hey! This speaker has an antenna on it.
เออ
อ้าว
I bet it's connected to your microphone.
ฮะ
กูต้องทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
Woo! Those are the vocal pipes I remember.
อ๋อกูเป็นไมโครโฟนอ๋อกูเป็นลำโพง
ฮะ อ๋อนี่ไงก็นี่ไง
อ๋อ
เออ
<laughs>
เออ อ่ะ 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 อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ พี่แป๊บนึงเสียงหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางกูผิดทาง <laughs>
Give me some more, May.
I'm gonna need some real
เอาไง วะ
เออ
water and honey
เงี้ย
เนี่ย
after this.
เนี่ย มึงผิดทางมึงไปสีเหลืองดิมึงไปสีเหลืองดิ
เออ นี่ถูกแล้วถูกแล้วเออ
เออเอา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  ยังไงยังไงอะไรอะไรอ่ะ
แก
เอาวางดิ
เออ
เออ เพิ่มเสียงหน่อยเพิ่มเสียง
Whoa!
ว้าว
หน่อยดังไม่พอ
Size neck!
Watch your ears, Cody!
ว้าว
<laughs>
I'll be fine!
พร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสอง
Fire this baby up!
สาม
Let it rip, May!
ลุย อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ดิ
ไม่ใช่ เออ แล้วทำไงอะ
เอ้าทำอะไรวะ
อ๋อมึงก็ตามมา
ตามไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
มึงยกอันนั้นมาดิ
อ๋อกูต้องเอานี้ไป
ไปไปตั้งไว้
อ่า
นี่ไง แม่
อ่า
มึงเอา
โอเค กูเพิ่มเสียงก่อนกูเพิ่มเสียงก่อน
ลองเพลงรอ โอ้โหโคตรมัน โอ้โห
ว้าว
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย หมดแล้วเหรอโอ้โหกำลังฟังเพลินๆ
เฮ้ย
อะไรอีกวะเนี่ย
Good work, both of you.
อะไรอะ
You've earned the speakers.
อ่ะ
ฟิกเกอร์
Great! Now you can let us out of here.
Not yet. Keep on going. You're still missing the mics and lights. Woohoo! Who's gonna be toasty?
เออ ว้าว
โอ
You go first, Cody.
้
You're too kind.
เอาดิ จุดแขน
อุ้ย
กูละ
น่ากลัวเลย
มาแน่มาแน่
โอ้ย โอ
อ๋อ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อ่า
ร้องเพลงดิ
นี่ไง เดี๋ยวมันต้องอุ้ย เนี่ยอ่ะ อ่ะ
ใช่ป่ะ อ๋อ
ไอพี
นี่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 
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว อ่าบีบี
Wow, I'm
สายสี
บี
starting to like this place.
สายสี สีเหลือง
นี่ไงนี่ไง เออเดี๋ยว เออ
ดี สายสีม่วง
ม่วงไหนวะเดี๋ยว
เออ
อ่ะ
เอออีกอีก ม่วงอีกเออ ม่วงอีก
อ่ะ
อ่าไม่ใช่ละ
อ่ะ
อ่า
A ไหม หรือ C
ซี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 ล่ะซี
อ่ะ
ติดติดหมามันติด
อ๋อกลับไป B เหรอ
บีบีกันมึงอยู่ไกลก็ได้ไหม
อ่ะ
ไม่ต้องเดินอ่ะเออ
ไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวเอาไหนอ่ะ
แล้วก็ซี
อ่ะ
อีกอีกอีก
โอ้ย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 มึงกลางโลกก่อนไปสิ
กูกลางโลกอยู่
โอเค
ว้าวแล้วก็ดีดี
แล้วก็ D เหรอ
ม่วงม่วงเออแล้วก็ซี
กลางไว้นะกลางไว้นะ
เออ
สุดแล้วนี่หว่า
อ่า
Hey, this is scary.
อ่าอีกทีอีกที
A
Don't get to be scared!
เออเออ อ่าอุ้ย
ไม่กลางไว้อ่ะโอ้โหเริ่มใหม่
ก็
ค้างไว้นะค้างไว้นะ โอเค
อ่า
เออ โอเค ถึงแล้วนี่
เดินตรงไป แย่
ไปเปิดมา
เสียงยังเพราะ
เฮ้ยดนตรีหมดแล้วอ่ะ
อันนี้
มีแต่เสียงกอง อะไรวะน่ะ
ว้าว อ่า
เอา
Good arm there, Cody.
โอเค
Thanks, Captain.
มา
วู้ฮู้ อยากร้องเพลงแล้วเนี่ยดนตรีไปไหนเนี่ย
เสียงหมดแล้วเหรอ
ไม่ดนตรีมันไม่มีไงมันไม่เข้าทำนอง เอาว่ะเนี่ยแหละที่ต้องการ
ว้าว
Wow, they're definitely real.
ไป
<laughs>
Oh, did you hear that? I'm like a composer now.
<laughs>
เริ่มเปลี่ยนเพลงแล้วเริ่มเปลี่ยนเพลงแล้ว
Sure. A magnificent piece of art composed by a
ไม่เอา
อ้าว
ไป
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
Sure.
เฮ้ยเอา
A magnificent piece of art composed by a blob of
โอ้ล่วงอีกแล้ว
เร็ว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 
clay.
ว้า เสียงไพเราะ
โอ้โหทางไหนวะแบงกูจะฟังร้องเพลง
เออ
ตื่น ตื่น อยากเล่นกีตาร์เนี่ยอยากเล่นกีตาร์เนี่ย พี่มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว <chuckles> ใจเย็น
<laughs>
เดี๋ยวมันกดดัน อ่า
เฮ้ย โอ้โห คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด อ๋อ อันนี้คืออะไรวะอัดเสียงเหรอ เฮ้ยพี่กดมาดิ เอออ๋อ
อ่าอ่าเหยียบไว้เหยียบไว้
เงียบไว้ทำไมอ่ะ จะมีเพลงไหมอุ้ยโอ้โห โอ้โห
ว้าว
<laughs> โอ้ย
ว้าว
แม่งไม่ได้ร้องเลยไอ้บ้าเอ้ย
ว้าย
ไม่ได้ร้องไปเนี่ย้เอ้ยโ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 อ้ย
เฮ ย
โอ้ยอุ้ยล็อกว่ะล็อกว่ะเอ้ยโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ล็อกแอนโล
ว้าว
อ้าวคนละทางอีก
Hey, Cody, give me a lift.
I got it!
เอา
Are you sure?
เอา ดีๆเอาดีๆนะ
Trust me, I know how to turn knobs.
อันนี้ก็ดีอันนี้สีอันนี้ก็ดีเออช้าช้าโอเคไป
กูเป็นดีเจกูเป็นดีเจ
เออ ไปร้องเพลงไม่ได้แล้วว่ะเร็วๆอยากร้องเพลงแล้ว
เฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยไฟฟ้าพี่ไฟฟ้า
อ่า เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย
เออเอาผิดทางผิดทาง
โอ้ย
ใช่เปล่าวะสีแดงสีแดงสีแดง โอเคไปสีแดงไปเลยสีแดงไปเลย
อ๋อ
อุ้ยเอ้าอะไรวะเนี่ย
Whoa, this is trippy.
เอ้า
I see you on a monitor.
อุ้ยเอา
Keep your eyes on those.
ฮะเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาสีแดงลงมาดิสีแดงสีสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีลงสีน้ำเงินไม่ได้สูงมันสูงไปเอาลงมา
กูต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อ เอา เดี๋ยวทำไงวะ
หมุนไปอีกฝั่งหมุนไปอีกฝั่ง อีกฝั่งอีกฝั่งอ่ะเออเอา
อ๋อ
เดี๋ยว ขึ้น โอเคเอาสีแดงลงมาสีแดงลงมา สีแดงลงมาสีแดงลงมาอีกเอาอีกเออเดี๋ยวเอาขึ้นไปขึ้นไปโอเค อุ้ย
โอเค
โอ้โหแม่งอยู่ในสายไฟได้ไงวะเนี่ย
ว้าว
มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาดิ
ไหนตัวกูวะ
เอา
อ๋อ <chuckles> โอ้ยอุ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 ้ย
ต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้อ่ะโอเคขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ย อ
เออ๋
อ
วู้ฮู้ อุ้ยเสียงอะไรช็อตวะพี่ หูฟังกูช็อตป่ะเนี่ย
ไม่ใช่เสียงอันนี้
อ๋อ ไม่ <laughs> นิ้วหูฟังตัวเองช็อต
ไอ้สัส เออ
What's that?
เอ้ย
Is it a microphone?
I think so.
เอาเดี๋ยวไม่ใช่เอา
Hey.
นี่กู เอง
Hook said we need mics to prep the
เละ
อ๋ออ๋อนี่ทางเข้าอยู่นี่
stage.
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ทางนี้
อ้าว
ดื้อดื้อ
ฮ่าฮ่า
อุ้ย
เออเออ เออ อ้าว
อ๋อกูต้องดับไฟมัน
อุ้ยช็อต อะไรอ่ะ
อ๋อ อุ้ย
เรียบร้อยสวย
รีบจัด
อุ้ยตก
อุ้ย
ทำดีพี่
อุ้ยมันแดก มันแดกกู
นี่ไง เอาแล้วเอาดิ
ปล่อย อ๋อเดี๋ยวเอามาเอามา อุ้ยเอาเหี้ยเอ้ย
เสียงหมดแล้วเว้ยพี่เร็วๆ
เออ อ๋อ
Good job, Cody!
อยากได้ไปแปะที่ห้องมั่งนะไอ้พวกเนี้ย
นี่อ่ะ
With your, hypnotic voice.
เฮ้ยไอ
นี่ไง
Come on.
ไม่ต้องร้องแล้ว
เฮ้ยพี่ แล้วไอ้นี่เล็งพี่เอายิงเออเอาไป
อ่า โอ้ ว้าว
อะไรวะ
ทำไมอ่ะนี่แหละ อ๋อ
พลังเสียง
ว้าว
จัด
อุ้ยอุ้ย
เอ้าทำไมอ่ะ
อุ้ยเอา ล่วงไงล่วง
เอามา
อุ้ย
เร็วๆมันหลับอยู่พี่เร็วทำอะไรสักอย่าง
อยู่ไหนวะอยู่ฝั่งนู้น
เอาไปดิ
ไหนอะ
นั่นไงข้างบนอ่ะ
โอ๊ยเอา
เอาดิเอาดิเออ
อ๋อ
มาโอ้ยผีไอผี ไอผี
โอ้
อยู่
โอ้ โอ๊ย
ในปากมันเนี่ยเอา
ปากมัน
มัน ร้องไม่ได้อ่ะมา
อุ๊ย
เอานะปึ๊บไปไม่ต้องหลบต้องหลบตามมาตามมา
ต้องหลบเหรอ เอากูไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว
เออ
ไปแล้วไปแล้วอุ๊ย
โอ้ย เรียบร้อยมึงไม่รอกูร้องเพลงอ่ะ
โอ๊ย อ๋อไม่ต้องร้องเพลงด้วยเหรอ
เออมึงตามกูมา เดี๋ยวรอก่อน
ไป
เดี๋ยวกูนำอ่ะหนึ่งสองไป
อ๋
โอ
อ้
ไปแล้ว
อุ๊ยอย่าพึ่งบอส
เอา
บอสอย่าพึ่งบอสกลับมาก่อน กลับมา <laughs> เอาไปไปไป
เดี๋ยว
ไปบอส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 
เรียบร้อยเรียบร้อยมึงตายเรียบร้อย
บอส
นี่ไงตามมาเร็ว
เออ เออ
ทางไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยตี ตีเร็วเอาไว้มันโดนดิบ้าเอ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้ย
Whoa!
โอ้
What was that?
อะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหนาคอนด้า โอ้ย ดูท่าวิ่ง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ดูท่าวิ่ง ดูท่าวิ่ง อะไรมันเนี่ยแล้วกูอยู่ไหนอะ
อุ้ย มึงอยู่ไหนอะ บอสมึงอยู่ไหนอะ
วันนี้
เอาอยู่ข้างหลัง
โอ้ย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 
อ้อ อุ้ย
โอ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยอุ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 ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้อุ้ย
ไปครับ ครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้
อุ้ย
โห
โอ้ย F F F
กู ไปแล้วกูไปแล้วโอ้
ไปแล้ว
โห
อุ้ย
เอาดิโอ้ย
นี่อะไรวะเนี่ย
อะไรกันเนี่ย โอ้โห เฮ้ย
โอ้
ไปเร็วไปต่อไอ้ วู้ฮู้
อุ้ย
วู้ฮู้
อุ้ย อุ้ย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ้าว
มึงตายมึงตาย ไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นตัวเองเอาตายอีกแล้ว
เว้ย
โอเคโอเคโอเค
ไปไป
สายสายพี่สายสาย
อุ้ย โอ้กูแตกกูแตก
สายสาย โอ้ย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 อาหา
โอ้
ยเอาอีกแล้ว
F F
We're the ones who killed
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้
อู้หู
โอ้ โอ้
เอาดีเอาโห อู้หู อ้า
โอ้
เฮ้ย อ๋อ เนี่ยกูตื่นกูจะมาตัดสายให้เรียบเลย
อะไรนะครับ
Door!
งูบ้าดิปิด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 
Close the
ปิดไอ
โอ
gate!
พี่กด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 ้
ย
Please, I don't want to become
โอ้ยกู
เร็วเร็ว
snake
กดอยู่
เร็ว
food!
กดอยู่
เร็ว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 อาหา
โอ้ ย โอ้ย อุ๊ยแค่เนี้ยเหรอโอ้โหโหดต้องนาน
That was a little too much for comfort.
แค่เนี้ยเหรอ
Hi!
เอา
Great work with that microphone!
Microphone? That was a humongous snake!
เฮ้ย
That almost killed us.
Well, you're still breathing, and you earned the microphone!
โอ้โห
อะไรวะ
Congratulations! Yeah!
มันจะให้ไมค์มาอีก
Congratulations
Only the lights are lit. Keep on going.
เฮ้ยต้องไปต่ออีกเนี่ย เอา
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะแผ่นเสียง
All right, let's make a hit, yo.
ฮะ
อ๋อปรากฏแล้ว
กดอะไร
อะไรให้มันไหลไปเห็นปะ อ่าเฮียฝั่งโน้นฝั่งโน้น อ๋อ อืม
อะไรวะ <laughs>
ไม่รู้อะ แค่กดให้มันค้างไว้อะ
นี่ไง
อ๋อ
อ่ะอ๋อนู่นเหรอ
ว้าว
ว้าว <laughs>
อ้า <laughs>
เอาหน่อยเอาหน่อย
เออ
เออโอ้ยเสียงหมดเสียงหมดเสียงหมด
อ๋อ
Good, Cody!
โอ้โห
Oh, yeah!
เย้
We made a hit, right?
โอ้
เอา
Maybe not a hit,
ร้องหน่อยจังหวะยังร้องหน่อยมันถึง
but it's music.
กุ๊กกุ๊กกุ๊กโฮ
คีย์แล้ว อ๋อ
เออ ฮู้
โอ้ย
Oh, May, look, that spotlight must be for you.
อะไร วะ กำลังจะมันเลย
No thanks.
Come on, May, you deserve to be in the spotlight.
No, Cody, I prefer to control the spotlight. Now get down there.
ปอดไลท์
Okay.
เปิดไฟเปิดไฟ
I guess it's my time to shine.
อะไรอะ
มึงจะทำอะไรอ่ะ
Jeez, it's really dark in here.
อ้าวไปดิ
อ๋อ
Can I get some light here, please?
อุ้ย อุ้ย
I've got you covered, Cody! Keep going!
มาเร็ว
ทำไมทำไมโดนความมืดแล้วมึงก็เจ็บตัววะคืออะไร วะ
We're making progress!
เอ้า
กูจะตายได้ไหม
Hey, hey, hey! Lights on me!
ไปดิไปดิ
อ๋อ
Hey!
มุฟโดรัวๆเลยรัวๆเลยรัวๆเลยทาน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 
How about our collaboration?
เวอร์เดี๋ยวว่า
นี่ไงนี่ไงตัว F ได้ไหม F ได้ไหม เอา
Hey!
เอ้ยไม่ได้ต้องมาซ่อมก่อนปะ
ต้องทำอะไรอ่ะ
อ๋อไงอะ
เอา
โอ้โห my god
<laughs> เร็วกว่านี้ได้ไหม
มึงอะเร็วมึงอะต้องเร็วกว่านี้
Oh, hey, new lights? You sure you got this?
แล้ว
อ๋อนู่นส่องไฟไว้ส่องไฟนู่น
Trust me, I can handle it.
ขวาบนขวาบน
All right. I trust you.
ขวาบน
อ๋อเดี๋ยวมันต้องใช้เมาส์เดี๋ยวต้องใช้เมาส์ใจเย็นเมาส์กูเลื่อน <laughs> เมาส์เลื่อนยาก
เออ
โอเคเอาโอ้กูต้องเล่นสองอันนี้เลย เอาเอา เอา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 
เฮ้ยอะไรวะ โอ้ย แตก
เอาเอาเอาไปไป
อันนี้อะไรอ่ะไม่ได้ต้องกดธรรมดา
ปึ๊บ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 รอหยุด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 โอ้ยอันนี้ต้องใช้เมาส์เลื่อนแม่งเลย
เอ
โอ้โห
ซ้ายซ้าย
ขวาขวาขวาต้องไปขวาซ้ายไม่ได้
ซ้ายด้วย
ทำไมซ้ายมันไปไม่ได้อะเนี่ยซ้ายมันติดเห็นไหมเห็นไหม
เอาดิเอาสีเขียวไปเอาสีแดงมาเออ
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
เอาไปอ่ะ เอาไปพร้อมกันเลยเอาแสง เอาเอา
อุ้ย เร็วบอส
พีรีบโดดโดดโดดมีหมดมีหมดมันมีหมดมันมีหมดเร็วเร็วไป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 
บอสเร็ว เร็วเออ
เร็วอีเร็ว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  ไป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  โดดไปเลยไม่ได้เหรอนี่
เฮ้ย
เอา
ได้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  มามามา มารับมารับ
นี่ไงนี่ไง
ไป
Hey, I see a light switch!
โอเค เออเปิดไฟ ทำดี
All right!
ว้าว
เอา
My amazing coaching has made you into a stronger team, my friends!
มาอีกแล้ว
You have earned the light!
Oh, shoot.
เฮ้ยเฮ้ย
มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
Cody?
โอ้
ว้าว
Oh, hey, May, look!
เฮ้ยดูสิเฮ้ยเอาว่ะคอนเสิร์ต
โอ้ย
คอนเสิร์ต
จัดไป
Looking good! But what else do we need?
I am not getting on that stage.
Come on, May.
ทำไมอ่ะ
You used to love to sing.
Oh, no, it was just a silly hobby.
เอาหน่อยเอา หน่อย
No, it wasn't just a silly hobby. You used to sing in front of a lot of people with, like, musicians and stuff, remember?
เฮ้
Ha!
ย
Thank you, Cody! That's what's missing, musicians! Now, yeah!
โอ้
Go and find an orchestra!
โห ผม
เฮ้ย
Can you not encourage him, please?
แดงมาแล้ว
Okay, okay. If you sing.
หมากรุกว่ะ